วันศุกร์ที่ 19 พฤษภาคม 2566 นายสมชัย กิจเจริญรุ่งโรจน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก ผู้นำต้นแบบตัวอย่าง ดำเนินกิจกรรม ศาลากลางตากมีผล ผู้คนรักกัน พร้อมด้วยนางวรรณฤดี กิจเจริญรุ่งโรจน์ ประธานแม่บ้านมหาดไทย และนายกเหล่ากาชาดจังหวัดตาก นายสุรพล วงศ์สุขพิศาล รองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก หัวหน้าสำนักงานจังหวัดตาก ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่ ร่วมกันเก็บผลผลิตจากพืชผักสวนครัว ตามโครงการน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ประจำปีงบประมาณ 2566 เพื่อเป็นตัวอย่างให้ประชาชนได้ใช้พื้นที่ว่าง สร้างแหล่งอาหารในครัวเรือน ต่อยอดและขยายผลการดำเนินงานปลูกผักสวนครัวจาก 10 ชนิด เป็น 30 ชนิด ในการนี้ นายสิทธิชัย พรทิพย์พิทักษ์ พัฒนาการจังหวัดตาก มอบหมายให้ นางมาริกา จีนหลักร้อย ผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมการพัฒนาชุมชน และนางสาวอัชรา เชียงทอง ผู้อำนวยการกลุ่มงานสารสนเทศการพัฒนาชุมชน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดตาก ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย โดยได้ร่วมกันเก็บผลผลิตผักสวนครัวหลากหลายชนิด อาทิ พริก กะเพรา โหระพา ผักบุ้ง มะเขือยาว มะเขือเจ้าพระยา มะเขือเทศ สะระแหน่ ผักชี และผักไผ่ ซึ่งได้ดำเนินการปลูกไว้เมื่อวันที่ 4 เมษายน 2566
ศาลากลางตากมีผล ผู้คนรักกัน เฮ้
ไทยเราทั้งชาติเก่งฉกาจยืนหยัดทุกคน น้ำใจเข้มข้นดังน้ำมนต์มหัศจรรย์